ไปทำกิน นี่ ติดหนี้ทั้งตำบลแล้วไปเอาเวลาไปทำกินไป ไปเถอะทำกินเถอะ
ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าได้ทำถนนนะสวยน่าดูเลยเดี๋ยวไว้วิ่ง
หนูให้หนูกราบขอขมาเขา กราบขอขมาเขาตรงนี้เลยได้ไหมคะ
ทำถนนคอนกรีตวิ่งเลย
ว่าหนูทำอะไรให้เขาเคืองใจ
ความขัดแย้งระหว่างผู้ประกอบการขุดดินและชาวบ้านตำบลดอนรวกอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมที่คัดค้านการเข้าขุดดินและดูดทรายในพื้นที่เป็นผลมาจากความเสียหายภายในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเพราะดินและทรายที่ถูกขุดขึ้นมาเกิดสไลด์ตัวเข้าพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านที่อยู่ไม่ห่างถึง 20 เมตร
ที่
ตัวแทนกลุ่มผู้คัดค้านกิจการขุดดินดูดทรายนำหลักฐานและเอกสารแสดงต่อทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านเพื่อชี้แจงให้เห็นถึงความผิดปกติในการเข้าขุดดินและดูดทรายในพื้นที่ตำบลดอนรวกของนายทุน2กลุ่ม
ดูแลอยู่ นะครับซึ่ง ชาวบ้านที่ร้องเรียนมาคือมันผิดแบบ
โดยนายทุนกลุ่มแรกได้เข้าประกอบการในพื้นที่สวนเกษตรซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวโดยอ้างว่าได้รับอนุญาตแต่กลับพบว่าดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนบริษัท P&C Property จำกัดปัจจุบันมีเนื้อที่ประกอบกิจการทั้งหมด 152 ไร่ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื้อที่ประกอบกิจการจากเดิม 95 ไร่เมื่อปี 2550 แต่ไม่ได้มีการแจ้งต่อสำนักงานอุตสาหกรรมซึ่งถือว่าประกอบกิจการที่ไม่เป็นไปตามแบบและมีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะไม่บังคับใช้เอกสารกฎกระทรวงผังเมืองรวมจังหวัดนครปฐมที่ระบุไว้
แต่ทางอุตสาหกรรมไปออก153ไร่ นะซึ่งใน53ไร่เนี่ยมันมีจำนวนพื้นที่ตรงเนี้ย ที่เกิดมาที่ชาวบ้านกังวลเนี่ยนะเพราะจริงๆแล้วเขาขุดจากตรงนู้น มาถึงถนนเลย
นายโชติกุลดิลกหุ้นส่วนผู้รับดำเนินงานยืนยันว่าในส่วนที่ตนเป็นหุ้นส่วนไม่ทราบว่ามีกระบวนการละเมิดทางกฎหมายแต่ทราบมาโดยตลอดถึงปัญหาความขัดแย้งดังกล่าว
มันมี กระบวนการท้องถิ่นเนี่ยมาหลอกนายทุนมาซื้อ แล้วก็ จะทำผลประโยชน์ให้เขาแต่จริงๆแล้วก็มาฉกฉวยผลประโยชน์ไป ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เรื่อง ว่าเขามีข้อขัดแย้งทางการเมืองกันมาก่อน ก็มาถึงก็มาลงทุนแล้วก็ทำ ก็จะถูกร้องอย่างเงี้ยมาตลอด ร้องมาจนกระทั่งเบื่อ อยากจะขายสิทธิ์แล้ว
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมและคณะกรรมการชุดตรวจสอบพบว่ามีการละเมิดพื้นที่ต้องห้ามอยู่จริงและประกอบกิจการโดยเว้นระยะห่างจากพื้นที่สาธารณะถึงขอบบ่อไม่ถึง 20 เมตรส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากดินสไลด์ที่เข้าถล่มพื้นที่ทำกิน
ถ้าขุดดินไม่เป็นไรสิ นี่เขาดูดทรายฉันก็กลัว ว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยกลัวมันทรุด อย่าง ขอโทษอะอย่างหนูอะกลัวไหมอยู่ใกล้ๆแค่เนี้ย แล้วไล่อยู่ตรงนี้ ฉันก็กลัว แต่ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฉันก็ไม่รู้จะทำ
คือเมื่อก่อนนี้เขาตักดินไปขายอ่ะแล้วทีนี้เขามาตักทีแรกอ่ะตักทีแรกบอกว่าต้องการเขตไว้ทีแรกของฉันมันมีคันอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้มีน้ำแล้วตรงนี้มันมีคันแล้วเขาก็เอาคันเนี้ยไปถมนี้แล้วเขาเอาดินตรงนี้ไปขายนี้ก็ ลึกลึกทีนี้เขาก็มาดูดทรายดูดทรายพังหมดเลยเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีหรอก
และนี่คือภาพผลกระทบที่ชาวบ้านภายในตำบลดอนลวกอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมได้รับนะคะคุณผู้ชมภาพดินสไลด์เช่นนี้เกิดขึ้นจากโรงงานขุดดินดูดทรายภายในพื้นที่นี้ค่ะเนื่องจากว่าดินสไลด์เหล่านี้นะคะอยู่บริเวณทางด้านหลังคันนาของทางชาวบ้านค่ะจึงทำให้ชาวบ้านนั้นยังคงกังวลว่าหากมีการดูดทรายภายในพื้นที่นี้ไปเป็นในปริมาณละมากๆอาจทำให้ดินสไลด์เหล่านี้นั้นเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ได้อีกค่ะ ปัจจุบันพบปัญหาจากธุรกิจขุดดินและดูดทรายเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่โดยชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบสามารถดำเนินการฟ้องร้องกฎหมายทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายได้
ทำจริงก็อีกแบบหนึ่ง
ขณะที่อุปนายกและประธานอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมปฐพีวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการดำเนินกิจการดังกล่าวต้องมีวิศวกรรองรับแบบเพื่อป้องกันดินพังทลาย
ถ้าจะไล่ไปตรงๆตามพระไทยผิดหรือไม่ ผมว่ามันก็ไม่แฟร์ เพราะว่า ถ้ามองอีกตรงที่ว่างานต้องขออนุญาต ถึงจะลงมาเพราะฉะนั้นในเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าวิศวกรกำหนดไปแล้วว่าจะต้องมีความชันเท่านี้เว้นระยะเท่านี้ นะฮะ แล้ว ในหน้างานไม่ได้ปฏิบัติงานจริง นะครับนะฮะวิศวกรไม่เกี่ยวละนะฮะวิศวกรออกไปแล้วอันนี้ ผู้ออกแบบนะครับนะวิศวกรผู้คุมงานหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่น นะครับซึ่งจะต้องเข้ามาดูแลว่า slope เนี่ยมีการสร้างตามที่แจ้งเอาไว้เนี่ยนะครับหรือเปล่าเนี่ยนะฮะสมมุติไม่ได้เป็นไปตามนั้น ก็สามารถที่จะให้เจ้าของกิจการหยุดกิจการ นะครับแล้วก็มาดำเนินการทางกฎหมายกันต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า ปรากฏว่าเจ้าของกิจการก็ไม่ได้ทำตามที่ออกแบบเอาไว้ นะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ไม่ได้ไปดู นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีคนผิดเพิ่มอีกคนหนึ่ง ก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นละเลยการปฏิบัติหน้าที่บวกกับเจ้าของกิจการ นะฮะที่เรียกว่าไม่ได้ทำตามแบบ
ล่าสุดทางจังหวัดได้เรียกกลุ่มผู้คัดค้านและเจ้าของกิจการทั้งสองแห่งเข้าประชุมหารือข้อสรุปร่วมกันพร้อมแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้กระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน